สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะ มากินคอลลาเจน อยู่ที่บ้านเราไม่มีเวลากินนะคะ นี่ออกมาแบบหน้าสดเลยนะ มาส่งลูกสาวไปโรงเรียนนะคะ กว่าจะแต่งตัวให้ลูก คนโตกับคนเล็กนะคะ เราถือแก้วมากินในรถกันเลย นะคะ แล้วก็ใส่น้ำประมาณ หนึ่งแก้ว ต่อคอลลาเจนหนึ่งซอง แต่ปกติก็หนึ่งซองกินได้สองครั้งนะคะ แล้วก็จะมากินกันเลย คอลลาเจนของเรานะคะ ก็จะมี ส่วนผสมของเม็ดองุ่น แคนเบอรี่ แล้วก็อะเชโรล่าเชอรี่ แล้วก็มีตัว โคเอนไซม์ คิว เท็น ที่ช่วยยับยั้ง ชะลอ ริ้วรอยก่อนวัยนะคะ แล้วก็กูต้าจะช่วยในเรื่องขาว เดี๋ยวแม่ให้กินนะครับ กูต้าจะช่วยในเรื่องขาวนะคะ หนึ่งซองของเราเทียบกับ ยี่ห้อทั่วไปถึงสิบแก้วเลยนะคะ มีส่วนผสมของ กูต้า สเต็มเซลล์ แล้วก็คอลลาเจน three in one นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คอลลาเจนแล้วก็คนได้ที่แล้วนะคะ อร่อย สำหรับคนที่ เห็นผลไวก็หนึ่งอาทิตย์ก็เห็นผลแล้วนะครับ ครับลูก นั้นอย่างสาวๆกินนะคะ หนึ่งอาทิตย์คนที่แบบดูดซึมดีก็จะเห็นผลได้เร็วนะ คอลลาเจนตัวนี้ดีมากค่ะ ไม่ดีไม่กินได้นานขนาดนี้นะคะ ที่เป็นคนที่เปลี่ยน สินค้าบ่อยมาก แล้วสำหรับสาวที่อยากลดหุ่นนะคะ เราก็มี ตัวที่เป็นกาแฟนะคะ ที่ทำ หุ่นเป๊ะหุ่น firm นะคะ แต่จะไม่ทำให้โยโย่นะ กาแฟ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่นะ เอาตัวนี้ไปกินก่อน ลูกก็ควรนะ เช็ดมือนะครับ เช็ดมือนะครับ อ่า โอเค กาแฟตัวนั้นจะมีคอลลาเจนแล้วก็ เอ่อกลูต้าด้วยนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวพรรณเราขาวใสแล้วก็ ไม่โทรมแล้วก็ไม่กลับมาโยโย่ไม่ไม่บีบหัวใจด้วยนะคะ รสชาติอร่อยน้ำตาลน้อย จะทำให้เราไม่หิวข้าวนะคะ มันจะทำให้เรากินข้าวน้อยลง แล้วก็ ติ๊กขอแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะอาหารเสริมชนิดไหนนะคะ จะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เรา ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เราต้องกิน กาแฟไปด้วยหรือว่ากินอาหารเสริมไปด้วย เราต้องควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่า กินกาแฟแล้ว แดกไม่ยั้งนะคะ อันนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ก็คือต้องกิน ต้องควบคุมอาหารด้วย แล้วก็ ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย อันนี้เห็นผลแน่นอนค่ะ เนี่ยแม่ก็พยายามจะเพิ่มน้ำหนักอยู่นะคะ คนอยากขึ้นก็ไม่ขึ้น
ได
ไอ้คนอยากผอมก็ไม่ผอมนะคะ
ได ได ได
อร่อยมากไหมครับ
น่ะ
อืมมากเลยเหรอ รักแม่ไหมครับ
ยาว
โอ้หมดแล้วเหรอลูก รักแม่ไหมครับ
ดัก
รักมากไหมครับ
มา
โอ้มากเลยเหรอครับ อยากได้อะไรเนาะวันนี้เนาะ อ่ะลูกอ่ะ เช็ดปากหน่อยครับ ดูนะคะ มับ โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับเร็ว โอ้โหกินกาแฟไอ้กินช็อกโกแลต มอมเมมแต่เช้า อ่ะบายก่อนแล้วลูกบาย บายครับ เจ้าไง โอเคนะคะ แล้วก็ กินคอลลาเจนกันเสร็จแล้วนะคะ
ดู
แล้วก็จะโอ้
ดู
อ๋อดูดูอยากดูอ่ะดูดูดู อุ้ย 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 หน้ามันเต็มจอโอเคนะคะ เราก็ มาแนะนำสิ่งดีๆที่ติ๊กกินอยู่นะคะ ให้ทุกคนเผื่อที่แบบใครอยากสนใจอยากกินคอลลาเจน ไม่ต้องไปหาซื้อกูต้าหรือว่าอะไรมาเลยนะคะ คอลลาเจนกล่องเดียวก็เอาอยู่นะคะ
แล้ว
มีทั้งคอลลาเจน มีสเต็มเซลล์ แล้วก็มีกูต้า ในกล่องเดียวเลยนะคะ ราคา หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ ทักมาเลยนะคะ วันนี้เราต้องไปกันแล้ว พาลูกไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ